ครับสวัสดีครับ PONG KHAENKON FISHING ครับผม วันนี้มีคันเบ็ดมานำเสนออีกหนึ่งคันครับผมเป็นคันมาจากจีน ก็จะมาแกะพร้อมๆกันเลยครับผมผมยังไม่ได้แกะเลยรับของมาเมื่อเช้านี้เหมือนกัน ช่วงนี้ฝนตกครับผมไม่มีอะไรทำก็สั่งคันเบ็ดเล่นครับผม ไม่ใช่ครับผมก็พอดีเป็นคันที่อยากได้อีกหนึ่งคัน ที่จะ ไปตกพวกปลา กระสูบครับผมดำเนิน จะต้องจำเป็นต้องใช้คันสั้นๆเป็นคัน ยู แอล มาดูกันครับว่าจะสวยขนาดไหนเป็นคันมาจากจีนราคาไม่แพงครับผม สามร้อยกว่าบาท มารับชมกันเลยครับผม นี่เลยครับ เป็นคันแบบไหนมารับชมกันเลยครับผม มันสั้นๆนะ ท่อดูประมาณนี้ แกะพร้อมๆกันเลยครับ นะตกปลา สายเหยื่อปลอมทุกท่านกำลังมองหาคันเบ็ดราคาไม่แพง เป็นคัน ยู แอล มา รับชมพร้อมๆกันเลยว่ามันจะ น่าใช้สักขนาดไหน ที่ซองก็ไม่มีเขียนอะไรมากครับผมเขียนแค่หนึ่งร้อยหกสิบแปด น่าจะเป็นความยาวนะ นี่ครับ แบงค์โผล่มาแล้ว ราคาสามร้อยกว่าบาท แบงค์ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะผมอ่าพันเอ็กคอร์สมาด้วยนะ ธรรมดาซะเมื่อไหร่ยังสวยเลยนี่ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ชมกันครับผม อันนี้เป็นท่อนโคนนะ โอ้สวยนะ สวยเลยครับผมเป็นคัน ยู แอล นี่ นี่เขาพัน กันฝุ่นมาอย่างดีโอ้โหด้ามนี่สวยมากๆครับผมดูท่อนท่อนล่างก่อนนะ นี่ครับ คัน ยู แอล นี่ครับผม จะมองเห็นไหม หนึ่งร้อยแปดสิบ ยู แอล ยู แอล เมตรแปดสิบความยาวของคันนี้นะ เป็นคันเบสนะครับ นี่ด้าม ว่าน่าใช้เลย แกะเลยดีกว่า อืมสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย รีซีฟเขา เบา เรียกว่าเบาอะครับ อย่างสวยเลย มาดูท่อนปลายครับผม อันนี้ผมจะยังไม่ฟันธงนะว่ามันจะใช้ได้ดีสักแค่ไหนแต่สำหรับราคานี่คือน่า น่าจัดมากๆครับ แล้วก็จัดมันจนได้ สามร้อยกว่าบาทนี่ครับท่อนปลาย ท่อนปลายก็เรียกว่าก็สวย ใช้ได้ครับผม วงไกด์ก็แข็งแรงดี วงไกด์เป็น เค อืม ครับก็เบาดีฮะ นี่ครับ action ได้อยู่ครับผม ปลายไว เรียกว่า ใช้งานได้ดีแน่นอนครับผม สำหรับการรับเซน ติดตั้งเข้ากับ ทาทูล่าผมเลย ดูซิจะออกมาสวยสักแค่ไหน อืม นี่ครับ สวยงาม ด้ามไม้ก๊อกนี่เขาอ่าเคลือบมาเรียบร้อยเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะ ดำ สวยครับ จริงๆคันนี้สามารถอัดปลาช่อนได้นะเนี่ย ค่อนข้างเหนียวครับผม สวยงาม เส้นปลายคันค่อนข้างดี เดี๋ยวลองไปตี <coughs> กระสูบดำเนิน ดูครับผมว่าจะ เจ๋งจะหมาสักขนาดไหนครับผมสำหรับคันจีนคันนี้ ราคาสามร้อย ต้นๆครับผม ด้ามสวยดีฮะ ด้ามไม้กอกเคลือบเรียบร้อยเลยผมเงา ติดตั้งกับรอบไอ ลอกได ไดว่าทาทูล่าของผม สวยงาม ก็เป็นคันที่ผมว่าก็ น่าซื้อครับผม ราคาสามร้อยกว่าบาท ไปลงหมายจริงแล้วจะเก็บภาพมาให้ทุกท่านได้ชมครับผม วันนี้ก็ขอรีวิว เพียงเท่านี้ก่อนครับฝนตกครับผมช่วงนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนครับผมเดี๋ยวถ้าฝนบางลงเดี๋ยวจะออกไป หมายดำเนินตามหากระสูบดู ด้วยคันจีนคันนี้ดู ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ